ใครที่กินคอลลาเจนมาทั้งชีวิตแล้วยังไม่เห็นผลนะ บอกเลยว่าต้องเป็นตัวนี้ สูตรตอนเช้านะ เขาเป็นสูตรในการปกป้องผิว ปกป้องผิวจากการเกิดฝ้า ปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะ วีควาวีควาทับทิมสเปน ที่อยู่ในกล่องนี้สามารถช่วยดูดซับและสะท้อนกลับรังสี ยู วี ซี ได้ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นกล่องนี้นี่คือสูตรตอนเช้า สูตรตอนก่อนนอนเขามีทั้งไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ที่ดูดซึมดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่า ยังมีส่วนผสมของสารสกัดตัวหนึ่งคือมันไม่ค่อยมีใครกล้าใส่ หรือถ้าใส่เนี่ยโดสแบบ เจ็ด วันน่ะนะ ก็ล่อเข้าไป สองพัน บาทแล้วก็คือสารสกัดที่ชื่อว่า rice ceramide ตรงนี้กิโลละ สามแสน บาททุกคน ซึ่งคอลลาเจนทั่วไปอ่ะเขาไม่ใส่แน่นอนกิโลละ สามแสน บาท โอเคไหม แต่อันนี้ของเราอะค่ะ มันอยู่ในรูปแบบของแคปซูล มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบผงไง ในรูปแบบผงเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ เราไม่รู้เลยว่าเขาใส่อะไรลงไป ใครกินคอลลาเจนแล้วไม่เห็นผล ใครกินคอลลาเจนแล้วอ้วน ไม่ต้องทานต่อ ไม่ต้องฝืนทานต่อ นี่เลยค่ะ โจลาสมาคอลลาเจน สูตรตอนเช้า ป้องกันการเกิดฝ้ากระ ป้องกันแก่ ป้องกันริ้วรอย แล้วคนที่ทานนะ เชื่อไหม หน้าเขาจะคุมมันได้ดีมากๆ